เคยสงสัยหรือเปล่าครับ มือถือสมัยนี้ทำไมเราถอดเปลี่ยนแบตเองไม่ได้เหมือนสมัยก่อน อันนี้มือถือสมัยก่อน แบตบวมแบตเสียไปซื้อมาซื้อมาเองเลย แล้วก็ซื้อมาใส่เปลี่ยนง่ายไหมสะดวกไหมเออแล้วเดี๋ยวนี้ทำไมเขาต้องซ่อนไว้จะต้องไปหาช่างให้แกะนะครับ เจ้าของเองแบบต้องมีความรู้เรื่องช่างจะเปลี่ยนแบตเองได้ เพราะอะไรนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ มันเพิ่มความแข็งแรงและความบางนะครับ เวลาเราตกกระแทกอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่กระจายฝาไปอีกทางแบตไปอีกทางนะครับ มันตกปุ๊บหยิบขึ้นมาใช้งานได้เอออันนี้ก็เป็นเรื่องของการออกแบบละข้อแรกนะครับ ส่วนข้อสองสังเกตไหมครับ เครื่องสมัยนี้กันน้ำได้อ่าบางทีรุ่นท็อปๆเลย ลงไปดำน้ำได้เลย ถ่ายรูปใต้น้ำได้ ก็เพราะเหตุนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่เปิดฝาได้นะครับ มันซีลยาก มันจะไปซีลยังไงอ่ะเขาเรียกว่ามันต้องคอยเปิดอ่ะ มันซีลยาก แต่ถ้าเปิดยากๆเนี่ยเขาซีลมาให้เรียบร้อยหมดเลย ลงน้ำไปดำน้ำก็ถ่ายได้นะสามสังเกตไหมแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือมันเก็บไฟได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าเขาออกแบบเอาแบตฝังไว้ในเครื่อง ก็ออกแบบให้วงจรและแบตใช้พื้นที่คุ้มขยายความจุแบตให้ได้มากขึ้นนะครับชาร์จแบตครั้งหนึ่งใช้ได้ยาวเลย สี่ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของแบตเตอรี่ข้อสองนี้แล้วกันครับ มันอายุการใช้งานมันนานขึ้นนะครับ กว่าจะถึงจะเสื่อมจะเสีย เวลาถอดเปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องบ่อยเหมือนเครื่องสมัยก่อนแล้วนะครับ สรุปคุณชอบแบบถอดได้หรือถอดไม่ได้ คอมเมนต์บอกมา